แก้ปัญหาเกี่ยวกับภาวะมดลูกโตนะคะ ให้ให้เราโฟกัสนะ อันอันแรกเลยนะคะ โฟกัสในเรื่องของพลังงานค่ะ พลังงานที่มันไม่สมดุลนะเนาะ คนที่มดลูกไปโตได้เนี่ย มันเกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูก มันไปเจริญผิดที่ผิดทาง พอเจริญผิดที่ผิดทาง การขับของเสียขับออกไม่ได้ดี มันก็เป็นเจริญผิด แล้วก็ไม่ถูกกำจัดออกไปนะคะ มันก็จะกองเป็นแบบตกค้าง ตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันมาจากเซลล์ เซลล์รวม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 กันเนาะ แล้วก็เป็นเยื่อบุโพรงมดลูก แต่ไปเจริญผิดที่ผิดทาง ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่วิธีการแก้เนี่ยให้เราโฟกัสอันที่หนึ่ง ฮอร์โมน อินซูลิน อันที่สอง เอสโตรเจน อันที่สาม คอร์ติซอล ทุกคน เวลาที่เรากินอาหารผิดพลาด อินซูลินมันทำงาน มันทำงานเยอะเนาะ ให้เราไปเช็ค lipid profile หรือว่าค่าไขมันรวมอะค่ะ ถ้าค่าไขมันรวมของเราเนี่ย มันมีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงมาก แล้วก็มี เอช ดี แอล ที่น้อยเนาะ แอล ดี แอล ที่สูง อันเนี้ยคือพลังงานเราเสียสมดุลนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งเพื่อจะดูว่า เอ้ย ระบบร่างกายของเราเนี่ย มันมี มันมีการทำงานของอินซูลินเนี่ย ไปทำลายโปรตีนในร่างกายหรือเปล่า ไปทำลายเซลล์ของเรา ก็คือเราไปตรวจน้ำตาลสะสม ถ้าค่าน้ำตาลสะสมมันเกิน ห้าจุดห้า ค่ะ พอมันเกิน ห้าจุดห้า มันจะสะท้อนว่า เอ้ย ร่างกายเรามีการอักเสบ อันนี้นะทุกคน ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนาะ น้ำตาลสะสม คนผอมก็ไปตรวจได้ เพราะเราไปตรวจน้ำตาลในเลือดปกติ บางทีน้ำตาลในเลือดปกติ แต่น้ำตาลสะสมไม่ปกติก็มีเยอะนะคะ กับอีกตัวหนึ่งเราไปดูที่ uric acid เวลาเราไปตรวจค่ายูริกเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปเป็นเกาต์อย่างเดียวนะคะ ค่า uric acid ที่มันเกิน เกินกว่าที่เขากำหนดไว้เนี่ย มันจะสะท้อนถึงของเสียในร่างกายเราเยอะ ระบบพลังงานในการกำจัดทิ้งของเราเนี่ยทำงานไม่ดีเนาะ ไมโตคอนเดรีย หรือพลังงานในเซลล์เนี่ย เราทำงานไม่ ไม่ตรงประสิทธิภาพอะทุกคน ซึ่งวิธีจะแก้ไขเริ่มตั้งแต่การจัดการพลังงานก่อน พลังงานที่จะทำให้ balance เนาะ เวลาถ้าเรากินฝั่งที่มันกระตุ้นอินซูลินสูงๆ แป้งข้าวน้ำตาลน้ำหวาน ตัวนี้จะทำให้เกิดอินซูลินเราจะ เราจะเด่นมากเกินไปจนกระทั่งมันมีน้ำตาลสะสมได้เนาะ อันที่สอง เวลาเราจำกัดอาหารการกินมากเกินไป ไขมันเราก็ไม่กล้ากิน ไอ้นู่นไม่กล้ากิน ไอ้นี่ไม่กล้ากิน ฮอร์โมนเครียดมันก็จะทำงาน แล้วเวลาคอร์ติซอลมันทำงานปุ๊บ มันจะส่งผลไปส่งเสริมฮอร์โมนตัวที่ไม่ดีอยู่แล้วให้ไม่ดีมากขึ้น โดยเฉพาะเอสโตรเจนมันก็จะเด่นเกินเนาะ อินซูลินมันก็ยังไม่ ไม่ลงอะค่ะ ก็จะรวนอย่างเงี้ย วิธีที่เราจะแก้ไม่ให้เกิดคอร์ติซอลมาเนาะคือกินให้มีความสุขอะทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอไม่ทำอะไรที่เรารู้สึก เครียดเนาะเพราะคอร์ติซอลมันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ผ่อนคลาย ความรู้สึกมีความสุขการได้ได้รับแต่ถ้าเรา เราจำกัดมากเกินไปเนาะเราเคร่งมากเกินไปเรานอนน้อยอะไรพวกเนี้ย เราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รีแลกซ์อ่ะมันก็จะเกิดปัญหาเนี้ยทุกคน อ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ต้องโฟกัสก็คือว่านอกจากเราปรับโภชนาการแล้วไม่ให้อินซูลินมันตอบสนองเยอะเนาะ ข้าวแป้งน้ำตาลก็กินแต่พอดีเน้นผัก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 ถ้าจะกินฝั่งพืชนะกับอีกแบบนึง โปรตีนให้ถึงค่ะถ้าโปรตีนไม่ถึงระบบเผาผลาญเราจะยิ่งยิ่งแย่ลงแย่ลงเราจะไม่เป็นเพียงแค่มดลูกโตนะบางคนเนี่ยดูแลอาหารไปนานๆจะเป็นเขาเรียกว่าไปเป็นนิ่วก็มีเนาะเพราะว่าพลังงานไม่พอโปรตีนไม่พอไขมันที่ดีไม่พอการกินไขมันที่ดีเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยอาจจะไปใช้ Extra Virgin น้ำมันมะกอกใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เอ็ม ซี ที Oil หรือทานเป็นพวกถั่วแมคคาเดเมียเข้าไป หรือทานเป็นกลุ่มแบบที่ให้ให้พลังงานสูงๆในร่างกายเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปกลัวคอเลสเตอรอลเยอะเกินไปนะแต่หารู้ไหมว่าเวลาที่เราไปตรวจสุขภาพอะค่ะ คอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่ดีมากสำหรับร่างกายและเมื่อร่างกายมีอายุที่เยอะขึ้นแล้วร่างกายขาดพวกนี้ร่างกายจะขาดวัตถุดิบในการไปสังเคราะห์สร้างฮอร์โมนฮอร์โมนที่มันสมดุลเนาะก็คือไม่มีสารอาหารนี่แหละ เราก็จึงต้องกินให้ balance และทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ ในเรื่องของไมโตคอนเดรียทุกคน ไมโตคอนเดรียเนี่ยเวลาที่ไมโตคอนเดรียมันน้อยระบบเผาผลาญมันก็จะทำงานไม่ดีนะคะถึงแม้ว่าจะผอมก็ตามทีแต่ถ้าระบบเผาผลาญไม่ดี โอกาสที่จะเป็นไขมันในเลือดเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงเนาะ ไขมัน ในเลือดไม่ใช่ไขมันที่เราเห็นตาม ผิวของเราตามแบบรูปร่างนะมันไปอยู่ในเลือดเพราะระบบเผามันไม่ดีซึ่งวิธีการจะแก้ก็คือเรา ก็ต้องกินอาหารอาหารเนี่ยมันส่งเสริมให้ไมโตคอนเดรียทำงานดีเนาะโดยเฉพาะอาหารไขมันดีอาหารโปรตีนพวกนี้ รวมถึง ผักที่มันมีฤทธิ์เป็นสมุนไพรอะเนาะ สมุนไพรอย่างเช่นพวกเครื่องเทศอะไรพวกนี้มันไปส่งเสริมไมโตคอนเดรียน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกรูดเครื่องเทศทั้งหลายแหล่ใครทานขมิ้นชันพริกไทยดำ พวกนี้มันช่วยหมดเลยใครทานกาแฟของเนเนี่ยช่วยสนับสนุนเรื่องของพลังงานทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือในโหมดของการกินเข้ามานะส่วนโหมดของการ เขาเรียกว่าปรับในส่วนของ พฤติกรรมอะเนาะ ควรออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อทุกคนสองยืดเหยียดร่างกายเพื่อให้ระบบการไหลเวียนของหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงเนี่ยเกิดการ เกิดการเขาเรียกว่าสมดุลโดยเฉพาะหลอดเลือดดำเนี่ยเวลาเขาเป็นแรงดันที่ต่ำ ถ้าเขาไม่มีเขาไม่มีกล้ามเนื้อบางคนเนี่ยผอมแต่พุงป่องเนาะไม่มีกล้ามเนื้อตรงนั้นก็จะระบบไหลเวียนไม่ดีนะคะกล้ามเนื้อเนี่ยช่วย ช่วยทำให้แรงดันที่ต่ำของหลอดเลือดดำเนี่ยมีการเบลอนำพาพิษไปทิ้งได้ดีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องสร้างกล้ามเนื้อนะทุกคนออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อให้มันมีกล้ามเนื้อเนาะ เดิน ช้าเดินยาวเดินลึกก็มีงานวิจัยของญี่ปุ่นนะ ว่ามันสามารถเพิ่มไมโตคอนเดรียได้ด้วยการ เดิน เขาเรียกว่าเดินช้า ก้าวเท้ายาวแล้วเดินช้ามันจะเหนื่อยเนาะไมโตคอนเดรียหายไปห้าเพิ่มมาสิบห้าอย่างเงี้ยก็มีงานวิจัยอยู่ก็คือเดินก้าวยาวหรือเดินขึ้นภูเขาเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันเพิ่มไมโตคอนเดรียได้คือหายใจยาวเนี่ยมันจะเพิ่มไมโตคอนเดรียนะคะส่วน ในส่วนของอาหารเสริมนะที่จะช่วยที่จะช่วยเรื่องราวเหล่านี้ใครที่ทานตัว เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน อยู่อะยังไงก็กำจัดขยะทั้งหลายทั้งแหล่ที่เนพูดไปเนาะ กินต่อเนื่องโอกาสที่จะเป็นพวก มดลูกเจริญผิดที่ขยะไปกองตรงนู้นตรงนี้แทบไม่มีเลยค่ะ ส่วนเบต้ากลูแคนก็เหมือนกันเพราะเขาไป กำจัด oxidative stress ไปจัดกำจัดพวกขยะแต่ทีเนี้ยเวลาทุกคนจะกินอาหารเสริมอะทุกคนต้อง